สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจบิ๊กไบค์เชียงรายมีรถเข้ามาใหม่มานำเสนออีกแล้วครับ คันนี้เป็นสุดหล่อจากค่าย BMW ครับ เป็นรถ BMW S1000RR ครับ คันนี้เป็นโฉมปี 2020 ครับ สีไตรคัลเลอร์ยอดฮิตครับ อันนี้สีไตรจากโรงงานเลยนะครับ สภาพโดยรอบครับ ให้ดูสภาพโดยรอบกันก่อนนะครับ คันนี้ ของแต่งคร่าวๆก็จะมีท่อแต่งนะครับ เป็น วายปลายขึ้นมานะครับ เป็นไทเทเนียมขึ้นมา แล้วก็มีปลายนะครับ ปลายแต่งนะครับ เป็นของ CRX Fit นะครับ เป็นปลายกระป๋องนะครับ แล้วก็จะมี การ์ดแฮนด์ครับ ปั๊ม แบมโบอิตาลีเบอร์ 19 ครับ ก็ชิลหน้าแต่งครับ อุดกระจกแต่งครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้าซ่อนอยู่นะครับ เป็นไฟเลี้ยวตาแมวนะครับ แล้วก็การ์ดหม้อน้ำการ์ดออยล์แต่งครับ ดูสภาพโดยรอบกันครับ ภาพนะครับ โช้คหน้าสวยๆครับ นะครับ โอเค ยางหน้าหลังเป็น Bridgestone นะครับ ครับ กระสะบัดเดิมโรงงานครับ ด้านนี้ก็ ซับสวยๆครับ ก็จะมีโซ่แต่งนะครับ มี Spoon นะครับ Spoon ยกล้อ ท้ายก็จะเป็นท้ายแต่งนะครับ อันนี้เป็น ท้าย มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ กุญแจมีให้2ดอกนะครับ เอกสารเล่มเขียวครบนะครับ มาดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์วิ่งมา 11,150 กิโลครับ คันนี้ รถ2มือนะครับ ในเล่ม อันนี้ผมไปซื้อจากเจ้าของมือที่2มานะครับ รถ ผมไปซื้อที่จังหวัดพะเยามานะครับ ใครที่ติดตามเฟซผมอยู่จะเห็นผมจะอัปเดตนะครับ ผมไปซื้อรถมา จากเจ้าของโดยตรงครับ เป็นมือที่2นะครับ สภาพโดยรอบกันครับ นี่เป็นครอบเบาะครอบคนซ้อนแต่งนะครับ จากโรงงานนะครับ อันนี้เป็นสีไตแท้นะครับ มันจะมีสีไตสีเทานะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมแจ้งตำหนิคร่าวๆนะครับ แจ้งตำหนิคร่าวๆนะครับ คันนี้มันจะมีล้มแปะมานิดนึงนะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับ จะมีรอยตรงนี้ นะครับ ผมซูมใกล้ๆก็จะโดนพวกสติกเกอร์นะครับ รอยถลอกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นรอย นะครับ แต่ fairing อ่ะ fairing เดิมโรงงานสีเดิมหมดนะครับ คือไม่มีเปลี่ยน fairing จีนใส่นะครับ เป็น fairing เดิมเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีรอยตรงนี้นะครับ เป็นเอฟเฟกต์จากล้มแปะนะครับ ก็จะเป็นรอยบางๆ คือตำหนิมันไม่ได้เยอะมากครับ ตรงนี้ก็จะมีรอยนะครับนี่ครับ นะครับ ตรงนี้จะมีรอยเขาเอา แต้มไว้นะครับ ตรงนี้ ก็จะมีแต้มไว้ให้มัน ดูไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ตรงนี้คือมันเป็นแค่สึกตรงนี้นิดนึงนะครับเขาก็แต้มไว้นะครับ ผมจะซูมให้ใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ก็คือมันจะมีนิดเดียวครับ แต่ไม่มีแตกไม่มีแบบหักนะครับ ตรงนี้คือ ล้มแปะคือไม่ได้ล้มหนักนะครับ ก็จะมีริ้วรอยให้เห็นนะครับนี่ครับ ก็จะมีริ้วรอยนี่ผมแจ้งตำหนิให้ชัดเจนนะครับว่าลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบเผื่อบางคนไม่ชอบรถล้มอะไรล้มแปะมีรอยเงี้ยครับก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาได้เข้ามาดูเพราะบางทีบางลูกค้าบางคนก็อยู่ไกลนะครับ ผมก็จะได้แจ้งตำหนิให้ชัดเจนนะครับ แต่แข้งฝาแข้งเครื่องอะไรเนี่ยคือไม่มีรอยนะครับ ก็จะโดนพวกตรงนี้เขาไม่ได้เจ้าของเดิมเขาไม่ได้ใส่กันลมไว้นะครับ ที่จริงมันจะมีครีบตรงนี้นะครับแล้วมันมีรอยผมก็เอาไปเพิ่งเอาไปเก็บงานอยู่นะครับ เพราะว่าจะให้ทำให้มันดูสวยนะครับ อันนี้ผมถอดออกมาเฉยๆแต่มันมีให้นะครับ ก็ตำหนิมันจะอยู่ประมาณนี้ตรงเนี้ยคือไม่มีรอยนะครับ อันนี้สวยๆถังน้ำมันสวยครับ ด้านนี้สวยคือจะมีแค่แปะเบาๆคือเจ้าของเขา คือเขาเลี้ยวเข้าบ้านนะครับ แล้วก็พอดีว่าเขาน่าจะจังหวะที่มันอุบัติเหตุนะครับ ก็อาจจะขาอ่อนหรือว่าอะไรต่างๆครับ ก็ทำให้แปะแต่เขาตัวใหญ่นะครับเขาก็ยังดึงรถได้อยู่ นะครับ แต่คือมันอาจจะเป็นจังหวะที่รถมันอาจจะเสียศูนย์นะครับ ก็เลยแต่แปะเบาๆครับเขาแปะหน้าบ้านเขาครับ แต่ไม่มีอุบัติเหตุล้มชนหนักนะครับ ก็คือมีแค่แปะนิดเดียวนะครับ ก็พักลงมะพร้าวยังสวยนะครับ ไม่มีรอยอันนี้ไม่มีรอยเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะอันนี้ท่อมันก็จะมีรอยนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นท่อกระป๋องครับ ก็ท่อมันก็จะมีรอยนิดหนึ่งนะครับเนี่ยครับเป็นรอย ประมาณนี้ครับ ก็ตรงสปูลก็มีนะครับ อันนี้เป็นพวกของแต่งนะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสมันนะครับ ก็ที่จะมีตำหนิที่ผมแจ้งประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าคือไม่มีนะครับ ด้านหน้าสวยๆนะครับ โช้คหน้าอะไรคือแบบสวยครับ แทบไม่มีริ้วรอยเลยครับ ไม่ได้โดนด้านหน้านะครับ อาจจะมีโดนแปะเบาๆตรงนั้น นะครับ แล้วก็จะมีตรงก้านเบรกนะครับ โดนมันนิดนึงครับ ก็คือไม่มีผลกับการใช้งานครับระบบอะไรใช้ได้ปกตินะครับ ประมาณนี้อันนี้คือตำหนิคร่าวๆที่ผมจะแจ้งนะครับเผื่อลูกค้าที่ จะได้ตัดสินใจ เวลาจะมาดูรถอะไรเงี้ยครับ ด้านนี้สวยครับด้านนี้ไม่มีรอยครับ ตัวนี้สวยครับ ด้านนี้สวยเลยด้านนี้ไม่มีริ้วรอยครับ โซ่สเตอร์ใหม่ครับ ยางก็ใช้ได้อยู่นะครับยาง เป็นยาง Bridgestone นะครับ Battlax นะครับ ก็คือดอกอะไรมันยังขี่ได้นะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ น็อตแผงโครงแผงคอสวยนะครับ นะครับ สวยงามครับอุบัติเหตุไม่มีนะครับ คันนี้ เจ้าของเดิมเขา ไม่คือเขาไม่ได้ให้ book service มานะครับ ก็จะมีเป็นกุญแจมีให้2ดอก มีกุญแจแท้กับ ที่จริงมันเป็นกุญแจแท้สองดอกนะครับ จากศูนย์ แล้วก็มีเล่มทะเบียนอะไรให้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เช็ค ฟังเสียงเครื่องกันครับ ระบบไฟนะครับ อันนี้ของเดิมมีให้นะครับ กระจกเดิมท้ายเดิมนะครับ แต่ท่อไม่มีนะครับ ท่อจะเป็นท่อแต่งให้เลยนะครับ quickshift ก็จะได้ขึ้นลงจากโรงงานนะครับ S1000 ตัวใหม่จะเป็นระบบวาล์วแปรผันแล้วนะครับ จะแตกต่าง ระบบเครื่องยนต์เนี่ยจะแตกต่างจาก เครื่องยนต์ระบบเครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องยนต์ตัวปีเก่าลงมานะครับ ตัวปี 20 จะได้เป็นระบบวาล์วแปรผันขี่สนุกครับ ขี่นิ่มมาก แล้วสีไตรคัลเลอร์นี่หายากมากนะครับ เตะ quickshift ผมว่ามันก็เสียง ดังเหมือนกันนะครับ quickshift ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าปี เก่าๆเลยนะครับ ถือว่า ขี่สนุกครับ ขี่สนุก ยิ่งเป็นสีไตยิ่งน่าเก็บครับ คือรถสภาพสวย รอบๆไปครับ โหมดอะไรก็ใช้งานปกติ Traction ABS อะไรก็ปกตินะครับ ระบบไฟ โอเคครับ อันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ เราเลยนะครับ สีไตรคัลเลอร์ สีหายากนะครับ สีเดิมโรงงานด้วยนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 669,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ใครสนใจ ใครหาอยู่ รถสภาพสวยๆแบบนี้ มาที่ร้านเจมส์บิ๊กไบค์เชียงรายนะครับ โอเคครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ เบอร์โทร 094-2264675 Facebook James Wolf Rider นะครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายครับ โอเคครับ จบการรีวิวครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ